ทำบุญทำทานเราต้องฉลาดเราถึงจะได้บุญได้กุศลมากนะครับทุกๆท่าน ขณะนี้ทุกท่านก็จะได้รับฟังธรรมะจากครูแบงค์ สอนปฏิบัติธรรมนะครับ คำว่าทานเนี่ยแปลความหมายว่าอะไร คำว่าทานแปลความหมายว่าจาคะนะครับ คือละความตระหนี่ขี้เหนียวออกจากตน คนคนนั้นมีนิสัยที่ขี้เหนียว เป็นคนที่ขี้ตระหนี่อย่างเงี้ย พอให้ทานไปแล้ว มันก็จะเกิด มีความเมตตา ภายในใจ เกิดขึ้นนั่นเอง เช่นมีใครมาด่ามาว่าเรา ทำให้เราต้องโกรธทำให้เราต้องโมโหเกิดขึ้น ก็ให้เรามีสติรู้เท่าทัน แล้วเราก็ให้อภัยเขาไป การให้อภัยก็เป็นทานอย่างหนึ่งนะที่ ทำได้ยากแต่ก็ได้อานิสงส์มากนั่นเอง เราไปทำบุญทำทาน ที่วัดเนี่ย ไปตักบาตรทำบุญที่วัดเนี่ยถวายเครื่องสักการะพระภิกษุสงฆ์มากมายเลย แต่ปล่อยให้พระที่บ้านต้องอด คือพ่อคือแม่เรา ซึ่งเป็นพระอรหันต์ในบ้านหลวงปู่โตพรหมรังสีท่านเทศนาไว้ว่า แม้แต่เราจะไปเจอพระธุดงค์มาปรากฏซึ่งเป็นพระอรหันต์นั่นเอง ท่านก็จะถามว่าได้เลี้ยงดูพระที่บ้านเนี่ย ได้ดีหรือยัง ถ้าเลี้ยงดูพระที่บ้านเนี่ยไม่ดีท่านจะไม่รับบิณฑบาตโดยเด็ดขาด พระที่บ้านก็คือ เป็นพระอรหันต์ของลูกนั่นเอง ผู้ใดดูแลพระอรหันต์ที่บ้านแล้วชีวิตของผู้นั้นจะไม่ตกต่ำชีวิตของผู้นั้น จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ไปถวายค่าน้ำค่าไฟวัด100แล้วไปปรารถนาอยากร่ำอยากรวยไปปรารถนาขอให้ ถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ความคิดเนี่ยมันเป็นอกุศลไงความคิดมันเป็นความโลภความละโมบโลภมากเกิดขึ้น ถามว่าได้บุญไหมได้ แต่มันได้บาปได้มากกว่านั่นเองประมาณนี้ได้บุญก็ได้ไม่เต็มที่ ไปเห็นเขาทำบุญในวันที่ อะไรนะ ในวันที่เขาทอดกฐินกันอย่างเงี้ย เขาถวายเงินทอดกฐินไป 2,000 เรามีเงินติดตัวอยู่ 5,000 อย่างเงี้ย ไปถวายไปเลย 4,000 อย่างเงี้ย เพื่ออะไรเพื่ออยากจะให้คนรู้ว่า เราเป็นคนใจบุญแบบนี้เขาเรียกว่าสนองกิเลสตน แบบนี้ก็ได้บาปอีกนะ จึงได้บอกไงว่า ทำบุญทำทานเราต้องใช้สติปัญญาไตร่ตรองเราถึงจะได้บุญได้กุศลเป็นอย่างมากหากขาดสติปัญญาไตร่ตรอง ก็จะได้บาปนั่นเองเพราะใจเรา ขุ่นมัวนั่นเอง ประมาณนี้นะ และตอนนี้เนี่ยกลับมาบ้านก็ เป็นห่วงทรัพย์ของตนที่ตนเองได้ทำทานไป แบบนี้ก็ได้บาป เพราะใจเป็นอกุศลนั่นเองทำบุญแล้วต้องประกอบได้3อย่าง ก่อนทำก็มี ความตั้งใจ มีศรัทธา ในการทำบุญทำทานอยู่แล้วในขณะที่ทำก็ มีโสมนัสเกิดขึ้น มีปราโมทย์ยินดี ในบุญกุศลที่ตนเองได้กระทำนั่นเอง พอหลังจากทำมาแล้วมานึกถึงผลบุญที่ตนเองได้ทำไป ก็รู้สึกสบายใจอิ่มอกอิ่มใจปลื้มปิติเป็นอย่างมาก แบบนี้ถือว่าได้บุญได้กุศลเป็นอย่างมากทุกท่านเคยไหม ทำบุญทำทานมาแล้วรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจเป็นอย่างมากเลย วันนั้นเนี่ยถือว่าได้บุญ ได้กุศลเป็นอย่างมากนั่นเอง การทำบุญทำทานเนี่ย5 บาท 10 บาทก็เป็นบุญนะ5 บาท 10 บาทก็เป็นบุญเหมือนกันเปรียบเทียบเหมือนกับเรา หยอดเหรียญ ใส่กระปุกออมสินทุกวัน เราก็ตั้งใจหยอดทุกวันวันละ5 บาทวันละ10 บาท ด้วยความที่เราไม่ย่อท้อนะเหรียญนั้นก็จะเต็มกระปุก การทำทานก็เปรียบเทียบเหมือนกันกับ ผึ้งสร้างรังนะผึ้งก็ขยันไปหาเกสรดอกไม้มาเพื่อเอามาสร้างรังเห็นไหม มันก็มีความเพียรพยายามอย่างนั้น เหมือนกับเราไปทำมาหากินเราทำงาน เราก็เอาเงินไปฝากธนาคารการทำบุญทำทานก็เปรียบเทียบเหมือนกัน ประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยคนที่เขามีโชคมีลาภเนี่ยเขาถูกหวยเนี่ยมาจากไหน ก็มาจากผลที่เขาให้ทานนั่นเอง แต่ผลที่เขาให้ทานคือเขาไม่ได้ให้ด้วยความโลภไม่ใช่ให้ด้วยความอยากได้นั่นอยากได้นี่ เขาให้แล้วก็ไม่หวังผลตอบแทน เก็บเล็กไปผสมน้อยไปเนี่ยอานิสงส์นั้นจึงนำพาให้เขาเนี่ยมีโชคมีลาภนั่นเอง ประมาณนี้นะ แล้วตอนนี้เนี่ยทำบุญทำทานก็ไม่ได้ไปปรารถนาอยากได้นั่นอยากได้นี่เนี่ยมันไม่ถูกต้องมันเป็นความโลภไง เช่นไปทำบุญที่วัดพระก็มักจะเทศนาว่า ทำบุญไปแล้วตายไปแล้วเนี่ยได้ไปเกิดเป็นเทพเป็นเทวดานะโยมได้ไปสวงสวรรค์นะ เป็นการพูดอวดอุตริเพื่อทำให้โยมลุ่มหลงนั่นเอง พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนนะเพราะว่าการไปเกิดเป็นเทพเป็นเทวดาเนี่ย มันยังอยู่กามภพยังไม่อาจที่จะ พ้นจากห้วงแห่งความทุกข์ได้เลย บางคนอยากไปเกิดเป็นเทพเทวาอย่างเงี้ยเกิดเป็นเทวดาอย่างเงี้ยแต่ลองพิจารณาดูสิว่ามันยังไม่พ้นจากความทุกข์นะ การเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นผู้ที่ประเสริฐที่สุด การที่จะไม่ได้เกิดคือการปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึง การรู้แจ้งในแทงในธรรมก็คือพระนิพพานนั่นเอง แล้วพระพุทธเจ้าจะสอนให้ไปเกิดเป็นเทวดาได้อย่างไรจริงไหม จริงไหมทุกคน แต่นั่นมันคืออานิสงส์ของผู้ที่ให้ทาน มีจาคะละความตนีขี้เหนียวออกจากตน แล้วก็มีหิริโอตตัปปะ มีความละอายเกรงกลัวต่อบาปเกิดขึ้น แล้วก็เป็นผู้มีศีลห้าอันบริสุทธิ์นั่นเอง ผู้นั้นตายไปก็จะได้ไปเกิดเป็น เทวดาอยู่บนสวงสวรรค์ชั้น จตุมหาราชิกาบ้าง ชั้นดุสิตบ้าง จะเป็นไปประมาณนี้ นั่นคือผลของการให้ทานนะ ทำบุญเกิดชาติหน้า รวยนะโยม อะไรเงี้ย ก็เป็นการพูดให้โยมลุ่มหลงไง หลงในบุญไง โยมก็เชื่อตามที่พระท่านพูด การทำบุญก็อย่างที่ครูบอก ไม่ได้ไปปรารถนาอยากได้นั่นอยากได้นี่ ปรารถนาอยากได้นั่นอยากนี่มันประกอบด้วยความโลภนะ ได้อกุศล มันไม่ได้บุญนะ ได้บาป บุญเป็นเครื่องชำระจิตใจให้สะอาดให้บริสุทธิ์นั่นเอง นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าการไปเปลี่ยนแปลงคำสอนพุทธเจ้าจึงนำพาให้ไปเกิดเป็นเปรตวิสัยก็คือตกนรกนั่นเอง ประมาณนี้ นั่นจึงเรียกว่าเจริญด้านวัตถุไม่ได้เจริญด้านจิตใจประมาณนี้ เจริญด้านจิตใจเนี่ยก็คือ พระจะต้องเทศนาเรื่องจิตวิญญาณ เรื่องมนุษย์มาเกิดได้เพราะอะไร มนุษย์ยังมีความยินดีในรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะ มนุษย์ยังไม่ทิ้งขันธ์ห้ายังไม่ทิ้งขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารเพราะอะไร รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเพราะอะไรก็เพราะว่า ยังมี อวิชชาครอบงำคือความไม่รู้ไง จึงการเข้าไปยึดติด เนี่ยประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟมาประชุมกันจึงเกิดเป็นมนุษย์ ร่างกายเรายืมธรรมชาติมานะอะไรแบบนี้ เทศนาเรื่อง ไตรลักษณ์สามนั่นเองอนิจจังความไม่เที่ยงแท้อนัตตาความไม่ใช่ตัวตนทุกขังทนสภาพเดิมไม่ได้ มันจึงจะนำพาให้โยมเนี่ยสามารถพ้นจากความทุกข์ได้ไม่มากก็น้อย อันนี้โยมกลับมาบ้านก็ทุกข์เหมือนเดิม แบบนี้จึงเรียกว่าไม่ได้เจริญด้านจิตใจเลยเขาเรียกเจริญด้านวัตถุ กลายเป็นว่าวัดรวยแต่โยมจน บางคนอาจจะอ้างว่าการที่เขาต้องทำบุญอย่างเงี้ยทำทานอย่างเงี้ยก็เพื่อว่าให้วัดเจริญรุ่งเรือง เพื่อจะได้มีสถานที่ ให้โยมได้ปฏิบัติธรรมได้นั่งสมาธิเจริญกรรมฐาน แล้วปัจจุบันมีไหมล่ะ ไม่เห็นมีใครมานั่งสมาธิเลย ที่วัดไม่มี มีแต่วัดรวยขึ้น บางวัดก็แข่งกัน แข่งว่าวัดใครจะได้กฐินเยอะกว่ากัน เป็นแบบนี้ก็มี จึงเรียกว่าวัดเนี่ยมีชื่อเสียงแต่โยมจน จนในที่นี้คืออะไรจนปัญญา ที่ไม่รู้แจ้งในแทงในธรรมไม่สามารถดับทุกข์ได้ ประมาณนี้นะทุกท่าน